ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ พร้อมทั้งคณะบุญ ท่านไปในงานวัดต่างๆแล้ว ท่านจะได้พบ กองบุญโคกระบือ ซึ่งตามวัดนั้นจะจัดให้มีกองบุญโคกระบือ มาให้เราทุกคนทุกท่านนั้นได้ไถ่ชีวิต โคกระบือ ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีคุณต่อพวกเรา โคกระบือนั้นมีคุณ ต่อพวกเรามากมาย ทุกคนนั้นต่างก็ รู้กันดีและยอมรับ ว่าเราทุกคนนั้นเป็นหนี้บุญคุณโคกระบือ ที่มา ไถไร่ไถนา เป็นสถานที่ หว่านกล้า ดำนา นวดข้าว บรรทุกข้าวก็ใช้โคกระบือในสมัยก่อน ในวันนี้กับผมนายสมบูรณ์ นันท์กมลหรือว่าลุงฟัก ก็จะขอเอาคำกลอน ไถ่ชีวิตโคกระบือ มาให้กับท่านโฆษกงานวัด ที่ได้ไปร่วมในพิธีงานบุญต่างๆ ที่มีการไถ่ชีวิตโคกระบือ ดังนั้นพิธีกรหรือว่าโฆษกที่ไป ในงาน กับผมเองขออนุญาตนำบทกลอน ให้ทุกท่าน ได้สดับตับฟังและนำไป พูดในงานไถ่ชีวิตโคกระบือ ดังนี้ โคกระบือ คือสัตว์ช่วยทำกิน พลิกแผ่นดิน ไถนา มาแต่ก่อน มาบัดนี้ ถูกตัดรอน ทั้งโคตอน ควายแก่แย่ตามกัน ยุคสมัยเปลี่ยนไป ใช้เครื่องจักร มีรถไถ รถตัก ปักดำเกี่ยว สรรพสัตว์ โคกระบือ เลยตกงาน พลันชีวิตมัน ถูกนำมา ฆ่า อย่างเวทนา ขอวิงวอนทุกท่าน ผู้ใจบุญ พร้อมกันต่ออายุ ไถ่ชีวิต ให้เขา เราเป็นสุข เขาพ้นทุกข์ รอดตาย เราได้กุศล ชีวิตสัตว์วัวควาย ก็คล้ายคน ต้องทุกข์ทนต่อสู้ ชะตากรรม ต่างรักสุขเกลียดทุกข์ เหมือนกันหมด มันเป็นกฎกรรม ช่างน่าขำ อานิสงส์ไถ่ชีวิต ที่ท่านทำ จะน้อมนำความสุข มาสู่ตน ดังนั้นถ้าท่านไปในงาน วัดถ้าเห็นมีโคกระบือ ทางวัดจัดให้เป็นกองบุญกองกุศลก็อย่าลืมครับ ไปช่วยกันไถ่ชีวิตโคกระบือ หรือว่าจะ เอาอาหารให้โคกระบือได้กิน เช่น หญ้าตะกำ น้ำตะแก้ว เพียงแค่นี้ท่านก็ไปยื่นให้โคกระบือได้กิน เขาก็จะมีเรี่ยวมีแรง เราเองก็จะเป็นบุคคลที่อิ่มหนำสำราญ น้ำก็เช่นเดียวกัน โคกระบือได้ดื่มไป ก็แก้กระหาย ทำให้ร่างกายชุ่มฉ่ำ เมื่อโคกระบือดื่มน้ำหรือว่าทานหญ้าเราไป เราก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ ข้าวปลาอาหารเราก็จะมีตลอด น้ำที่โคกระบือดื่มไป ร่างกายของเราชีวิตของเราครอบครัวของเรา ก็จะมีแต่ความสุขชุ่มเย็น ไม่เดือดร้อน ดังนั้นก็อย่าลืมครับ ถ้าไปในงานมีการไถ่ชีวิตโคกระบือหรือว่าบริจาคหญ้าตะกำน้ำตะแก้ว เพื่อช่วยเหลือชีวิตโคกระบือจะได้รับประทาน ครับ อันนี้ก็เป็นคลิปบุญจริงๆครับ คลิปบุญจริงๆ ดังนั้นก็ขอให้โฆษก ด้วยกันเนาะ โฆษกด้วยกัน เราไม่มีใครเก่งกว่ากันครับ โฆษกทุกคนไม่มีใครเก่งกว่ากัน แต่เราก็มาแบ่งความรู้กัน ท่านรู้ กอไก่ ผมรู้ขอไข่ อีกคนหนึ่งไปรู้ขอขวด คอควายคอคนเนี่ย เรามาหลายๆคน เราก็จะได้ความรู้ ดังนั้นทุกคนคืออาจารย์ของผม คลิปนี้ถ้าถูกอกถูกใจ ช่วยกดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วย ขอขอบพระคุณครับ